พุทโธ สัพพัญโยตยาโน ธัมโม โลกุตโร วโร สังโฆมัคคา ปรัตโตจา อิ เจตังรัตนันตยัง เอตัสสะ อนุภาเวนะ สัพพทุกขา อุปันทวา อันตรายาจะนาสันตุ สัพพโส ทีภวันตุโน
นะ พุทธังปูเชมะ อิมินาสการเรนะ ธัมมังปูเชมะ อิมินาสการเรนะ สังฆังปูเชมะ อะระหังสัมมาสัมพุทโธภควา พุทธังภควันตังอภิวาเทมิ สวากขาโตภควตาธัมโม ธัมมังนามัสสา มิ สุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆ สังฆังนะมามิ มะยังพันเตวิสุงวิสุงรักขณทายะ ติสรเนนะสห ปัญจศีลานิยาจามะ ทุติยัมปิมะยังพันเต วิสุงวิสุงรักขณทายะ ติสรเนนะสห ปัญจศีลานิยาจามะตติยัมปิมะยังพันเต วิสุงวิสุงรักขณทายะ ติสรเนนะสห ปัญจศีลานิยาจามะ
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
พุทธังสรณังคัจฉามิ
พุทธังสรณังคัจฉามิ
ธัมมังสรณังคัจฉามิ
ธัมมังสรณังคัจฉามิ
สังฆังสรณังคัจฉามิ
สังฆังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
ปาณาติปาตาเวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
ปาณาติปาตาเวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
อทินนาทานาเวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
อทินนาทานาเวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
กาเมสุมิจฉาจาราเวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
กาเมสุมิจฉาจาราเวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
มุสาวาทาเวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
มุสาวาทาเวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
สุราเมรยมัชฌะปมาทัฏฐานา เวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
สุราเมรยมัชฌะปมาทัฏฐานาเวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
อิมานิปัญจสิกขาปทานิสีเลนะสุขติงยันติ
สาธุ
สีเลนะโภคสัมปทา
สาธุ
สีเลนะนิพุติงยันติตัสมาสีลังวิโสทะเย
สาธุ
คุณโยมก่อนที่ จะได้กล่าวคำถวายเทียน นะครับวันนี้ก็เทียนของชุมชนด้วยแล้วก็เทียนของ ออฟฟิศใหญ่ที่หลวงพ่อนายกได้เป็นตัวแทนรับมา นั่นก็ในโอกาสนี้ก็จะได้เจริญพรเชิญท่านผู้ใหญ่ศักดิ์สมเย็น ผู้ใหญ่บ้านบ้านหนองยางของเราได้เป็นตัวแทนความเจริญยิ่งขึ้นไปในทั่วหน้ากันทุกท่านทุกคนขออนุโมทนา ต่อไปตั้งใจเนอะกล่าวคำถวายพร้อมกันนะครับเดี๋ยวคุณอาสรยุทธ์เป็นผู้นำญาติโยมก็กล่าวคำถวายตามใครมีเทียนก็ถือไว้นะถือไว้
ครับต่อไปตั้งนะโมพร้อมกันก่อนนะครับ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ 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 อิมัง ภันเต พุทธบูชายะ วัสสะคตัง ปะทีปัง สังคัสสะ โอโนชยามะ สาธุโนภันเต อิมัง วัสสะคตัง ปะทีปัง ปฏิคันหาตุ อัมหากันจะ มาตาปิตุ อาทีนันจะ เปตานัง สัพเพสัญจะ เทวตานัง ทีฆรตัง หิตายะ สุขายะ ข้าแต่พระสงฆ์ผู้เจริญ ข้าพเจ้าทั้งหลาย ขอน้อมถวาย ซึ่งเทียนประจำพรรษาเล่มนี้ เพื่อเป็นพุทธบูชาแด่พระสงฆ์ ขอพระสงฆ์จงรับ ซึ่งเทียนประจำพรรษาเล่มนี้ เพื่อประโยชน์ และความสุข แก่ข้าพเจ้าทั้งหลายด้วย แก่มารดาบิดา ญาติสายโลหิตมิตรสหาย ที่ล่วงลับไปยังปรโลกด้วย กับเทพพยดาทั้งหลายทั้งปวง สิ้นกาลนานเทอญ
สาธุ แป๊บหนึ่งเนอะขอ พระคุณผู้ใหญ่ขอเจ้าหน้าที่ยกเทียนมาตั้งก่อนแล้วก็จะได้เจริญพรเชิญคุณพ่อมาถวายเทียนต้นใหญ่วางหน้าพระพระน้อยมาสรยุทธ์ เอามาวางหน้าพระสี่องค์ เดี๋ยวจะได้เจริญพรเชิญ ผู้นำเราเป็นองค์เป็นตัวแทนถวายเอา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 ถังเอาถังถังด้วยอันนั้นนะยกหน้าปิยะด้วย อันนี้มาวางหน้าอาตมานี่ เออวางหน้าทางนี้ นะใจเย็นนิดนึงเนอะ นะครับเอาไปทางนู้นไปทางนู้นไปทางหลวงตาสุพรรณ สมเด็จมาไหมสมเด็จ โน้ย อ๋อเจอนะครับ ในวันนี้ก็ เจริญพรเชิญคุณพ่อนายกสมพงษ์เจนสิงห์ ท่านผู้ใหญ่ศักดิ์สมเย็นเจริญพรเชิญ ท่านรองบางอ่อนหานเชี่ยว นะครับแล้วก็เจริญพร เชิญคุณตะสวงนะครับสมเย็นทั้งสี่ท่านได้เป็นตัวแทนได้ข้อถวายเทียนต้นใหญ่ก่อนเสร็จแล้วก็จะได้ให้ญาติโยมได้เข้าถวายเทียนที่มีอยู่นะครับตามลำดับนะครับ โยมรอสาธุพร้อมกันเด้ออาตมานับหนึ่งสองสามนะโยมก็สาธุพร้อมกันนะเทียนของพวกเราทุกคนนะ หนึ่งสองสามสาธุ ต่อไปก็เดี๋ยวให้คุณพ่อให้ท่านประธานได้เข้านั่งประจำที่โยมก็จะได้เข้ามาตามระดับไม่ต้องรีบยังไงก็กลับพร้อมกันนี่แหละ เนาะ อ๋อมาเกมน้องมะเขือเข้ามา อ๋อสาธุอนุนอภิมหรือใครอาตมามองไม่ชัด สลับกระดอน อ๋อใช่หลายคนเนาะ อ้าวเจอครั้งนี้ก็เจริญพรเชิญครับ ถ้าคุณโยมค่อยเข้ามาเลยครับทีนี้มาประเคนองค์ไหนก็ได้เนอะ นะครับ ครับ ถ้าเกิดจะเลือกพระดีดีทุกองค์นะเวนได้ สาธุถ้าเกิดจะเลือกพระหน้าตาดีก็มาทางนี้ อ้าวหน้าตาดีกว่าเขาแหละเรา นะอ้าวสาธุคุณโยมนะปีนี้ที่ที่ประกาศอยากได้เทียนแท่งเล็กเพราะว่าเทียนแท่งเล็กเราได้ซื้อใช้ในการสวดมนต์ทำวัดทุกวัน นะครับก็เลยปีนี้ก็เลยสั่งอันนี้นี่ไม่ใช่เทียนเก่านะโยมนะเทียนเทียนใหม่สั่งมาให้คุณโยมได้บูชาใครที่ยังไม่ได้ถวายวันนี้ก็จะถวายพรุ่งนี้ก็เจริญพรเชิญนะครับ สาธุ
ตอนนี้ก็ถวายเทียนนะคะถวายเทียนเทียนเข้าพรรษากันค่ะ
อ้าวอนุโมทนาทุกคนเนอะสาธุสาธุ เอาเอาเอานี่เอานี่กลับประจำที่เลยเอาเอาน้ำน้ำเทียนมาใส่นะ เออเอาน้อยยกเอาน้อยยกกลับที่ ยกกลับที่อ้าวสาธุทุกคน ขอบคุณนะครับ